แล้วทำไมผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มอาการลำไส้แปรปรวนแล้วก็ลำไส้อักเสบเนี่ยถึงมีอาการท้องเสียบ้างท้องผูกบ้างคะคุณหมอ
เมื่อผู้ป่วยไวต่ออาหารบางชนิดนะครับหรือมีความไม่สมดุลของระบบจุลชีพในลำไส้หรือมีความเครียดและวิตกกังวลมากเกินไปนะครับจะทำให้เกิดความผิดปกติในการเคลื่อนไหวของลำไส้เมื่อการเคลื่อนไหวของลำไส้เพิ่มขึ้นนะครับการหลั่งน้ำเพิ่มขึ้นจะทำให้เกิดภาวะท้องเสียเมื่อการเคลื่อนไหวของลำไส้ลดลงนะครับอุจจาระก็จะค้างอยู่ในระบบย่อยอาหารนานขึ้นเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับลำไส้นะครับมีการบีบตัวมากเกินไปทำให้การขับถ่ายอุจจาระออกมาลำบากดังนั้นนะครับจะมีอุจจาระแข็งและเล็กเหมือนอุจจาระแพะในผู้ป่วยที่เป็นโรคลำไส้อักเสบครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วทำไมผู้ป่วยที่เป็นโรคลำไส้อักเสบเนี่ยเขามีความผิดปกติของการย่อยอาหารแล้วก็รวมไปถึงมีอาการกรดไหลย้อนในกระเพาะอาหารอีกด้วยค่ะคุณหมอ
เมื่อเป็นโรคลำไส้อักเสบนะครับมันจะมีความผิดปกติในการย่อยอาหารระบบจุลชีพในลำไส้นะครับจะไม่สมดุลมีจุดอักเสบแล้วก็บริเวณบาดแผลที่เจ็บในเยื่อบุลำไส้ใหญ่ซึ่งจะนำไปสู่ความผิดปกติของแกนประสาทลำไส้และเมื่อแกนประสาทลำไส้นะครับเกิดความผิดปกติจะทำให้เกิดความเครียดและก็วิตกกังวลเพิ่มการผลิตกรดในกระเพาะอาหารและทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ครับ
ดังนั้นนะคะในปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการใดบ้างคะที่จะปรับปรุงสภาพของลำไส้อักเสบเรื้อรังที่เราเป็นอยู่และกลุ่มอาการลำไส้แปรปรวนค่ะ
คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังน่ะมีความอันตรายอย่างมากในเรื่องการวินิจฉัยที่ล่าช้าความสามารถในการรักษาให้หายขาดต่ำและมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้ง่ายโดยเฉพาะนะครับผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะพัฒนาไปเป็นเซลล์มะเร็งดังนั้นการตรวจพบและรักษาอย่างทันท่วงทีจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผู้ป่วยควรมีการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ตรวจสุขภาพเป็นประจำและใช้ยาเพื่อบำรุงสุขภาพของโรคและในปัจจุบันนะครับแนวโน้มที่ได้รับการประเมินว่าได้ผลดีที่สุดคือการเสริมแบคทีเรียที่ดีที่สุดในรูปแบบสปอร์ครับเพื่อช่วยบำรุงสถานการณ์ของโรคลำไส้อักเสบอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ปัจจุบันนะคะเห็นว่าในตลาดเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ Spo Royal ที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะคุณหมอมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้บ้างคะ
ครับผลิตภัณฑ์ Spo Royal นี้นะครับเป็นบาร์อบต่อจุลินทรีย์ครับรุ่นที่ 5 ที่นำเข้ามาจากสหราชอาณาจักรปัจจุบันนะครับผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการใช้กันอย่างแพร่หลายในโรงพยาบาลใหญ่ๆและได้รับการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่านครับอย่างตัวผมเองเนี่ยครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้กับผู้ป่วยของผมและพวกเขานะครับก็มีการตอบรับที่ดีมากๆเลยครับแม้กระทั่งผู้ป่วยบางรายนะครับที่มีอาการรุนแรงและอันตรายแต่เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารและการพักผ่อน ก็มีการปรับปรุงที่ดีขึ้นมากเลยครับ อาการลำไส้อักเสบนะครับ คุณควรติดตามผลประมาณ 1 เดือน เพื่อให้เห็นผลชัดเจนนะครับ ในหลอดเล็กเนี่ยนะครับ มีบาซิลัสทับซิลิสและบาซิลัสคอซีถึง 3 ล้านตัวเลยนะครับ ดังนั้นหลังจากประมาณ 7-10 วัน คุณจะเห็นอาการดีขึ้น อาการปวดท้องด้านซ้าย ด้านล่างท้องเสียท้องผูก จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อุจจาระจะมีรูปทรง ไม่มีกลิ่นหรือเลือดอีกต่อไป สายพันธุ์แบคทีเรียนะครับจะช่วยกำจัดแบคทีเรียที่ไม่ดี สร้างใหม่ และสร้างฟิล์มชีวภาพ ปกคลุมแผลช่วยปรับปรุงจากรากของปัญหาเลยนะครับ
ผมได้หายจากโรคลำไส้อักเสบต้องขอบคุณ Spo Royal
ฉันหายจากโรคลำไส้อักเสบภายใน1 เดือน หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ Spo Royal ค่ะ
Spo Royal ดีจริง ๆ ตอนนี้ผมรู้สึกสบายใจแล้วก็มั่นใจในการกิน โดยไม่ต้องกังวลหรือระมัดระวังอะไรอีกแล้ว